ปลายปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มะลิชีวานันท์อายุ สิบสอง ปีเต็มอยู่ในชุดที่ทางเจ้าภาพประกวดจัดหามาให้เด็กสาวประจำร้านขายน้ำแข็งใสคนนี้คือความหวังของคนทั้งครอบครัว งานประกวดผ่านพ้นไปสิ้นเสียงพิธีกรประกาศเธอแทบไม่เชื่อหูตัวเองเวทีประกวดนางงามประจำจังหวัดนครสวรรค์ แม้ตำแหน่งชนะเลิศจะเป็นของคนอื่นแต่ตำแหน่งขวัญใจชาวไร่ชาวนาที่เธอเพิ่งได้รับมันหมาดได้เปลี่ยนชีวิตเด็กสาวจากอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์คนนี้ไปตลอดกาลประวิตร ลีลาวัยนักพากย์ผู้กำกับหนังและนักหนังสือพิมพ์ชื่อดังเดินทางมาทำธุระและร่วมชมการจัดประกวดนางงามประจำจังหวัดนครสวรรค์คืนนั้นด้วยพอดีหลังทราบผลการประกวดเป็นที่เรียบร้อยเขาจึงได้พามะลิขึ้นประกวดนางงามยาสระผมแฟซ่าระดับจังหวัดที่จัดขึ้นที่นครสวรรค์เช่นกันปรากฏว่าเธอได้รับตำแหน่งนางงามแฟซ่าประจำจังหวัดแบบคะแนนทิ้งห่างผู้กำกับคนดังอย่างประวิตรได้เปลี่ยนชื่อให้เธอจากมะลิเป็นนัยนาชีวานันท์นัยนาแปลว่าดวงตาตั้งชื่อนี้ตามดวงตาอันหวานซึ้งเป็นประกายของเธอ เด็กสาวจากอำเภอบรรพตพิสัยเดินหน้าประกวดต่องานประกวดมิสแฟซ่าระดับประเทศในปีนั้นจัดขึ้นที่สนามมวยลุมพินีนัยนาชีวานันท์ได้รับตำแหน่งรองนางงามและขวัญใจช่างภาพพอลงจากเวทีเธอก็ได้เป็นนางแบบถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารต่างๆทันทีเช่นนิตยสารสกุลไทยกุลสตรีและสาวสวย ยุคนั้นเป็นที่สังเกตว่านักแสดงสาวหลายคนเริ่มต้นจากเวทีนางงามต่อด้วยการถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารจนเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาโดยทั่วไปและนัยนาชีวานันท์ก็เป็นเช่นนั้น ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม หม่อมอุบลยุคลณอยุธยาซึ่งเป็นหม่อมในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทผลิตหนังเป็นผู้บุกเบิกหนังไทยในนามของบริษัทละโวภาพยนตร์ผลิตหนังไทยเรื่องแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มีพระโอรสเป็นผู้กำกับรุ่นใหม่ไฟแรงดีกรีจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนครลอสแองเจลิสผู้เป็นกำลังสำคัญของละโวภาพยนตร์อย่างท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลได้รับนัยนาชีวานันท์เข้าสู่วงการบันเทิงมาอยู่ในวังละโวในฐานะเด็กฝึกการแสดงร่วมกับเด็กฝึกคนอื่นๆคือสรพงษ์ชาตรีอูมิยดาอุมารินสุริยาชินพันธ์เขมิกากุญชรณอยุธยา การเป็นเด็กฝึกการแสดงของละโวก็คือทุกวันต้องออกกองถ่ายร่วมไปกับทีมงานด้วยถ่ายทำเรื่องใดก็ให้ไปดูคนอื่นเล่นเรื่องนั้นเป็นการฝึกงานจากหน้างานจริงขณะเป็นเด็กฝึกการแสดงต้องออกกองถ่ายร่วมไปกับทีมงานทุกวันนั้นนัยนาชีวานันท์กับสรพงษ์ชาตรีก็เล่นหนังของตัวเองไปด้วย มันมากับความมืดกลายเป็นหนังประวัติศาสตร์ทั้งของวงการหนังและในชีวิตของใครหลายคนนั่นก็คือเป็นผลงานกำกับการแสดงหนังเรื่องแรกของท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเป็นหนังไซไฟเรื่องแรกของไทยเป็นหนังเรื่องแรกของดามดัสกรสรพงษ์ชาตรีและนัยนาชีวานันท์หนังแหวกแนวเรื่องนี้แจ้งเกิดให้กับนางเอกหน้าหวานอย่างนัยนาทันทีขณะนั้นเธออายุเพียงสิบสี่ปี หลังจากเรื่องมันมากับความมืดผ่านไปก็ตามมาด้วยเรื่องแหวนทองเหลืองเพชรตาแมวไผ่ลอดกอไอ้แกระเพื่อนรักเขาชื่อการปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นผลงานสร้างชื่อให้กับสรพงษ์ชาตรีกับนัยนาชีวานันท์ความโดดเด่นของนางเอกอดีตสาวงามคนนี้คือบุคลิกเรียบร้อยสวยหวานอ่อนโยนปากนิดจมูกหน่อยแววตาหวานซึ้งรอยยิ้มกระจ่างสดใสจึงมักได้รับบทเป็นนางเอกเรียบร้อยหวานเศร้าเหงาสร้อยเสียเป็นส่วนมากหลายคนตั้งฉายาให้เธอว่านางเอกนิ้วเทียนนิ้วมือของเธอเรียวสวยดุจแท่งเทียนกลมกลึงเป็นนิ้วมือที่พระเจ้าปั้นแต่งในวันที่พระองค์อารมณ์ดีนัยนาชีวานันท์ชื่อเดิมมะลิชีวานันท์มีชื่อเล่นว่าเอ๋เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย บางข้อมูลบอกว่าเธอเกิดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เกิดในครอบครัวยากจนในอำเภอบรรพตพิสัยเมืองปากน้ำโพนครสวรรค์ หลังได้รองนางงามแฟซ่าได้ถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารได้เป็นนักแสดงสังกัดบริษัทละโวภาพยนตร์มีผลงานกับค่ายนี้หลายเรื่องเอ๋นัยนาก็เหมือนนักแสดงอีกหลายคนที่วังละโวมิได้ผูกขาดไว้แต่ได้ให้โอกาสและอิสระในการรับงานแก่นักแสดงอย่างเต็มที่เอ๋นัยนาได้เล่นประกบกับพระเอกหลายคนทั้งสรพงษ์ชาตรียอดชายเมฆสุวรรณกรุงศรีวิไลและสมบัติเมธานีเฉพาะปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีหนังที่เอ๋นัยนาเล่นกับสมบัติเมธานีถึง สิบหก เรื่องด้วยกันคือแปดเหลี่ยมสิบสองคมขอเพียงรักขุนศึกแซบนางสาวลูกดกเผาขนแผ่นดินของเราไผ่กำเพลิงพรายกินรีมหาอุดมือปืนขี้แยมนเรียกผัวสายลับกระจับเหล็กเสือสี่แควสามสิงดงเสือและโอ้ลูกรักตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สิบสอง ปีที่อยู่ในวงการหนังไทยเธอฝากผลงานด้านการแสดงไว้มากกว่า หนึ่งร้อย เรื่องในฐานะนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เธอยุติบทบาทการแสดงไว้แต่เพียงเท่านั้นเพื่อเข้าพิธีแต่งงานกับพันตำรวจโทบุญยิ่งจันทรคณานายตำรวจตรงฉินแฟนหนุ่มนอกวงการเธอเข้าวงการตั้งแต่อายุยังน้อยถ่ายทำหนังเรื่องมันมากับความมืดขณะอายุเพียง สิบสาม ปีเท่านั้นเข้าสู่วงการและเริ่มประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานช่วงชีวิตแรกรุ่นอย่างวัยรุ่นทั่วไปก็เหมือนจะหายตามไปด้วยหลายครั้งเด็กสาวจากเมืองปากน้ำโพคนนี้ถึงกับแอบร้องไห้ท้อแท้ห่อเหี่ยวอยากกลับบ้านทุกความสำเร็จมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ เธอเข้ามาในวงการในช่วงที่นางเอกดังขณะนั้นก็คืออรัญญานามวงศ์ภาวนาชนะจิต พิสมัยวิไลศักดิ์ด้วยความสวยหวานจึงกลายเป็นนางเอกอีกแนวที่ต่างออกไปจากบรรดานางเอกรุ่นพี่หลายคนทำให้เธอมีที่อยู่ที่ยืนในวงการได้อย่างสง่างามหลังแต่งงานเอ๋นัยนาได้สร้างครอบครัวกับสามีขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันสองคนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งสรกิจจันทรคณาลูกชายผู้มีอนาคตไกลและอุภัคอรจันทรคณาคือลูกสาวคนงามได้รับความสวยมาจากแม่ชนิดที่เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นอุเคยเป็นนางเอกละครพื้นบ้านเป็นอดีตนางงามเป็นแอร์โฮสเตสและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษคนหนึ่ง หลังจากสามีเสียชีวิตด้วยอาการเส้นเลือดใหญ่ในสมองแตกเอ๋นัยนาชีวานันท์กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องแบกรับความรู้สึกครั้งใหญ่หลวงครั้งนี้แต่เพียงลำพังหลายครั้งทำให้เธอท้อจนเกือบจะทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดแต่พอนึกถึงหน้าลูกๆที่ยังเล็กเธอก็ได้สติและลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งนามสกุลชีวานันท์ได้กลายเป็นตราโลโก้บริษัทชื่อบริษัทว่าชีวานันท์กรุ๊ปเอ๋นัยนากับลูกๆช่วยกันดูแลบริษัทจนเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับเธอมีปัญหาเรื่องการจำบทมีครั้งหนึ่งต้องถูกเปลี่ยนตัวนักแสดงโดยให้คนอื่นมาเล่นแทนเธอเพราะเธอจำบทไม่ได้เรื่องนี้สร้างความเสียใจให้กับเธอไม่น้อยแต่ถึงกระนั้นเธอก็ยังพอรับงานแสดงอยู่บ้างแต่ก็ต้องเป็นบทที่บทพูดไม่มากเธอร่วมแสดงเพื่อพอให้หายคิดถึงเพื่อนๆในวงการไปได้บ้างยังเป็นที่ปรึกษาพรรคการเมืองชื่อว่าพรรคศรีวิไลอีกด้วยและหลายคนเพิ่งทราบว่าเธอคือแม่ยายของสสจากพรรคการเมืองพรรคนี้นั่นก็คือเต้มงคลกิจสุขสินธรานนท์นั่นเอง นัยนาชีวานันท์สวยหวานนิรันดรขอให้มีความสุขมากมายครับ